สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่องของการสอบ RSA นะคะ หรือว่า Responsible Service of Alcohol นะคะ ซึ่งที่ออสเตรเลียนะคะ เวลาที่เราจะทำงานบริการ จะเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ เราต้องมีใบ RSA นะคะ ซึ่งต้องผ่านการฝึกอบรม ดังนั้นการที่เรามีใบ RSA เราก็จะมาบอกวิธีว่าเราจะไปสอบใบ RSA กันยังไงนะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ RSA โอเคค่ะ ไปกันเลย ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆต้อง search ใน Google นะคะว่าในออสเตรเลียหรือว่าอย่างสมมติของเราอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์ใช่ไหม ว่ามีสถาบันไหนบ้างที่เปิดให้เราอบรมใบเพื่อจะได้ใบ RSA นี้นะคะ ก็พอเพื่อนๆ search แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือก สถาบันที่อยู่ใกล้บ้านเราเดินทางสะดวกนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ search ในออนไลน์ค่ะเขาจะมีขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราก็ Booking ค่ะทำการจองนะคะ ว่าเขาก็จะมีตารางให้ว่ามีวันเวลาไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ และส่วนใหญ่การฝึกอบรมเนี่ยก็จะประมาณ 1 วันนะคะ ฝึกอบรมแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ คือ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ พอเพื่อนๆ Booking แล้วเนี่ยทำการจอง แล้วก็เลือกวันเวลาแล้ว confirm แล้วก็จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ทีนี้เขาก็จะ ส่งอีเมลตอบกลับเรามานะคะว่าโอเค confirm ตามวันเวลานี้นะ สถานที่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แจ้งรายละเอียดให้เรามาผ่านอีเมลนะคะ พร้อมใบ invoice นะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอวัน ถึงวันแล้วเนี่ยเราไปสถาบันที่นั่นนะคะ แล้วก็ไปทำการสอบ การสอบเนี่ยที่สำคัญคือเพื่อนๆอย่าลืมเตรียมเอกสารด้วยนะคะ เอกสารมีอะไรบ้างอ่ะ เราจะแจ้งให้ดู ซึ่ง ในใบ detail ที่เขาส่งอีเมลมาเนี่ยเขาก็แจ้งเราเรื่องโอเคเราสอบประเภทอะไรบ้างก็คือใบ RSA ใช่ไหมแล้วก็ detail ของ ที่เขาให้เรากรอกข้อมูลไปนะคะ detail ของเราเองผู้สมัครใช่ไหมก็มีชื่อ มีนามสกุลมีวันเดือนปี มีที่อยู่ มีรัฐ มีเมืองอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนำเอกสารอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งมันก็คือตัว identity ของเรานะคะ ก็คือเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดเลย แล้วมันก็จะมี point นะคะสำคัญเพื่อนๆต้องเตรียมเอกสารไปให้เยอะที่สุดนะที่มีนะคะ หลักๆสำคัญเลยอย่างเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราก็ต้องมีพาสปอร์ตนะคะ หรือคนต่างชาตินะคะ ก็คือต้องเอาพาสปอร์ตไปนะคะสำคัญมาก พอทีนี้ แล้วในเนี้ยในตัวเอกสารเนี่ยก็คือ 70% 30% ก็จะเป็นเรื่องของการสอบข้อเขียน การสอบ การแสดงละคร การอะไรอย่างนี้ อยากรู้เลยใช่ไหม ก่อนอื่นก็คือเตรียมเอกสารไปนะคะ เพื่อนๆมีบัตรอะไรนะคะ ที่เพื่อนๆสมัครที่รัฐนิวสมมติเราอยู่นิวซีแลนด์ใช่ไหมอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรนักเรียนนักศึกษาของเราก็มีบัตรนักเรียน มีบัตร ID card มีบัตร healthcare insurance healthcare card นะคะ แล้วก็มีบัตรเครดิตของธนาคารนะคะ เพื่อนๆเอาเอกสารทั้งหมดนี้เอาบัตรทั้งหมดนี้ไปนะคะในวันเรียนนะคะ ทีนี้พอไปถึงที่สถาบันแล้วเนี่ย เขาก็จะเช็คชื่อตรวจสอบรายชื่อเราตามที่เราสมัครมานะคะ แล้วก็ให้กรอกแบบฟอร์มว่าเรามีเอกสารอะไรบ้าง กรอกชื่อกรอกที่อยู่อะไรเหมือนเดิมเป๊ะเลย แล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็ติ๊ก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 ไปนะคะ พวกนี้ก็จะเป็น point หมดเลยนะ เสร็จแล้ว ก็ทำการเรียนค่ะ คือฝึกอบรมเขาเรียกว่าฝึกอบรมใช่ไหมสถาบันนะคะ ก็จะมีอาจารย์มานะคะ ในการฝึกอบรมเนี่ยเขาจะสอนอะไรบ้าง ก็คือเขาจะสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะคะหนึ่งเลยคือกฎหมายค่ะ กฎหมายของออสเตรเลีย ซึ่งเขาก็จะมีของแต่ละปี เขาก็จะมีปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยด้วยนะที่นี่ ก็คือกฎหมายเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ กฎหมายของรัฐอย่างของเราอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยเขาก็จะพูดถึงกฎหมายของรัฐนิวเซาท์เวลส์ว่ามีอะไรบ้าง ผู้ ดื่ม กฎหมายของผู้ดื่ม ปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มได้ ผู้เสิร์ฟ service นะคะ ก็คือเหมือนที่เรามาที่เราไป service ใช่ไหมว่า ต้อง service มีขั้นตอนยังไง เสิร์ฟแอลกอฮอล์อย่างไร ซึ่งที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นแก้วต่อแก้วนะคะ แล้วก็ผู้ขายนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ มีกฎหมายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับผู้ขายผู้ดำเนินกิจการนะคะ ก็จะมีแล้วก็มีกฎหมายเสร็จก็จะมีโทษนะคะ บทลงโทษจำนวนเงินปรับนะคะว่าเท่าไรบ้าง บทลงโทษอย่างไรทั้ง 3 ประเภทนี้นะคะเรื่องของ signage นะคะ เขาก็จะมี ป้ายนะคะ ประเภทต่างๆที่ต้องมีติดที่ร้านหรือว่าร้านไหนที่บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องมีป้ายติดนะคะว่ามี signage ต่างๆ ซึ่ง signage แต่ละแบบก็อธิบายตามกฎ 18 ห้ามเข้า หรือว่าตรงนี้เฉพาะร้านอาหารนะ service ก็คือจะเป็นป้ายต่างๆนะคะ ที่เขาจะบอกรายละเอียดให้เรานะคะ แล้วเราก็ต้องสังเกตป้ายนี้โอเค หมายความว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นเรื่องของประเภทแอลกอฮอล์นะคะเขาก็จะมีทั้ง เนื่องจากที่ออสเตรเลียเป็นประเทศ เรียกว่าส่งออกไวน์เป็นอันดับต้นๆของโลก มีแหล่งเพาะปลูกองุ่น แล้วก็ส่งออกไวน์นะคะ เป็นไวน์โลกใหม่นะคะ นิยมดื่ม ไวน์กันมากนะคะ ที่นี่เขานิยมดื่มไวน์แบบว่าไวน์คู่กับอาหารกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทีนี้ในการที่เราเรียนเนี่ยก็จะมีเรื่องของประเภทแก้วแต่ละชนิดนะคะ แก้วสำหรับเสิร์ฟไวน์ขาว ไวน์แดง แชมเปญ ม็อกเทล ค็อกเทล หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์เฉพาะนะคะหรือเขาเรียกว่าเป็นช็อต เตกิล่าช็อตอะไรอย่างนี้ก็คือทุกอย่างนะคะจะมีประเภทแก้วที่แตกต่างกัน แล้วก็มีปริมาณแอลกอฮอล์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้เสิร์ฟหรือผู้ที่ service ก็ต้องรู้ว่า ปริมาณการเสิร์ฟเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ แต่ละประเภทรวมถึง bartender sommelier waitress waiter ก็ต้องรู้ ทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นกฎหมายที่เรามาฝึกอบรม RSA ก็เพื่อจะได้รู้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะพอเราได้ฝึกอบรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เราทำบททดสอบค่ะหนึ่งก็คือสอบมี 2 แบบก็คือสอบกากบาทและสอบข้อเขียนนะคะ พอสอบกากบาทและสอบข้อเขียนเนี่ยเขาก็จะ ข้อสอบทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับที่เราเรียนมาที่เขาฝึกอบรมค่ะ เรื่องกฎหมาย เรื่องประเภทแอลกอฮอล์เรื่องประเภทแก้ว เรื่อง signage ต่างๆนะคะ ป้ายแต่ที่ติดตามร้านหมายความว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อไปก็คือ role play ค่ะ ที่นี่พอ ก็เป็นการทดสอบเหมือนกันนะคะ ความรู้ที่เราได้ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็คือเราก็ทำการ role play ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม ก็คือกลุ่มหนึ่งก็มี 3 คนหลักๆนะคะลองเหตุการณ์ว่าเราเป็นผู้เสิร์ฟเป็นคนขายผู้เสิร์ฟใช่ไหมเป็นผู้บริการ แล้วก็อีกคนเพื่อนอีก2คนก็อาจจะเป็นแสดงเป็นผู้ดื่มเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยู่ที่บาร์สมมติจำลองเหตุการณ์ว่าเราอยู่ที่บาร์อย่างนี้ แล้วจะมีลูกค้าเพื่อนๆเราก็แสดงไปว่าแบบอันขอสั่งไวน์หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการเสิร์ฟไวน์ให้ลูกค้าอ่ะแล้วก็เสิร์ฟไวน์ให้ลูกค้าปึ้งเสร็จแล้วทีนี้ เสิร์ฟเสร็จลูกค้าก็จะ พอทีนี้ลูกค้าก็แสดงอาการเมาอ่ะทีนี้เขาก็จะดูว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราจากที่เราฝึกอบรมมาแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ก็คือเราก็ต้องสังเกตอาการลูกค้าว่าโอเคเมาแล้วอะไรเงี้ยมีอาการเมามึนเมาแล้วเงี้ยเราก็ต้อง หนึ่งก็คือให้น้ำนะคะ ที่ร้านอาหารทุกร้านต้องบริการน้ำฟรีนะ ต้องมีน้ำฟรีให้แล้วอะไรอย่างนี้แทนหรือว่าบ่ายเบี่ยงลูกค้าอาจจะเป็นวิธีการพูดวิธีการอะไรอย่างนี้นะคะ กับลูกค้าว่าโอเค you นั่งพักก่อนไหมหรือว่าแบบดื่มน้ำก่อนไหมหรือว่าจะทาน snack ไหมหรือว่าเรามีเมนูอาหารอันนี้นะหรือจะทานอาหารก่อนไหมเพื่อให้ลูกค้าได้พักแล้วก็ลดปริมาณแอลกอฮอล์ลงนะคะ จะมี timing ว่าโอเค การดื่มปริมาณแอลกอฮอล์เท่านี้ ใช้ระยะเวลาประมาณกี่ชั่วโมง ดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่ เพื่อจะให้ขับ แอลกอฮอล์ออกไปลูกค้าแบบว่าถ้าทางไม่โอเคแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วหรืออะไร เราก็ต้องไปแจ้ง manager นะคะ จะแบบต้องโทรเรียกเพื่อนหรือผู้ ญาติหรืออะไรให้มารับหรือเปล่า หรือว่าต้องแบบให้เขาเรียกรถแท็กซี่ส่งกลับบ้านไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นการช่วยเหลือลูกค้าในรูปแบบหนึ่ง พอเสร็จก็สลับกันนะคะ สลับกันเราก็เป็นแสดงเป็นลูกค้า แล้วก็เพื่อนเราก็แสดงเป็นผู้บริการอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาก็จะจำลองเหตุการณ์ว่าโอเคเราเข้าใจ เหตุการณ์แบบนี้ยังไง เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญก็คือเป็นกฎหมายว่าเราต้อง เหมือนกับว่าที่เขาบอก RSA ก็คือ Responsible Service of Alcohol ก็คือ รับผิดชอบในการบริการเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราผู้ขายผู้เสิร์ฟผู้บริการต้องมีความรับผิดชอบในตัว ลูกค้าด้วย แล้วก็ตัวลูกค้าก็ต้องรับผิดชอบในตัวเองด้วยนะคะ ในการดื่มแอลกอฮอล์หรือในการบริการแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งเราผู้บริการต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนถ้าเกิดเขาเริ่มมึนเมาเขาอาจจะมีอาการหลากหลายแบบใช่ไหม แบบว่าพูดไม่รู้เรื่องสั่งเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตัว ลูกค้าเองก็ต้องสังเกตอาการตัวเองถ้าเมาแล้วก็ต้องขอน้ำหรือว่าต้องหยุดดื่มอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างมีกฎหมายควบคุมนะคะ คือเราจะมาเมา เรี่ยราดไม่ได้นะคะ จะอยู่ในร้านอาหารอะไรก็คือโดน คือถ้าเกิดบางคนที่แบบเขาเมาแล้ว แล้วเราผู้ service say no แล้วจะมาตื้อเราง้อเราไม่ได้นะคะ ถ้าเรา say no แล้วก็คือหยุดนะคะ แล้วที่สำคัญคือบางที่นะคะ พอแบบว่า มีปาร์ตี้หรือมีอะไรพิเศษ private function เนี่ยเขาจะมี security นะคะอยู่ข้างหน้าร้านเพื่อจะเช็คความปลอดภัย เช็คอาการมึนเมาเช็คอะไรด้วยนะคะ สมมติว่าอย่างลูกค้าคนนี้เมาแบบพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วเรา say no แล้วเขามีอาการอาจจะแบบขึ้นเสียงฉันต้องการโน่นนี่นั่นรปภ.ค่ะ มาเชิญออกจากร้านเลยนะคะ ห้ามเข้าอีกแล้ว ก็คือเชิญออกไปเลยนะคะ ก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่มา service เวลาที่เราไปผับใช่ไหมคะ ไปคลับไปผับเนี้ย คือมันจะมืดใช่ไหม ทุกอย่างมันจะมืด แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ security เขาก็จะยืนอยู่ข้างหน้านะคะ คอยเช็คบัตร ซึ่งที่นี่นะคะ เขาออกแบบบัตรได้ดีมากเลยนะ เหมือนบัตรประชาชนของเราค่ะ แต่ว่าข้างหลังเขาจะเขียนปีที่เกิดของเราชัดมากเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าโอเค เลขแบบ 88 อะไรเงี้ย คือปี 1988 ก็คือใหญ่มาก เขาก็จะรู้ โอเค เห็นเลขละ 88 อะไรเงี้ย ผ่านอะไรเงี้ย อายุเกินแล้วอะไรเงี้ย ก็เข้าได้อะไรเงี้ยนะคะ พอเรารู้ทุกอย่างฝึกอบรมเสร็จแล้ว ทำการสอบ ทำการ role play ต่างๆนะคะ ก็กลับบ้านไปค่ะ แล้วทางสถาบันนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมา จะส่งใบ Certificate มาให้เรานะคะ ผ่านอีเมลนะคะ ผ่านทางอีเมล ว่าโอเคเราได้ผ่านการฝึกอบรมแล้วนะคะ ของรัฐนี้นะคะ ก็จะแต่ละรัฐก็จะต่างกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะบอกเราว่า ให้เราไปติดต่อที่ Service New South Wales นะคะในวันที่เท่านี้ต้องไปรับบัตรแข็งนะคะ เราต้องไปทำการขอการ์ดเขานะคะ ขอบัตรแข็งมานะคะ เพื่อจะไปสมัครงาน แล้วก็โดยที่พอเราก็ปริ้น ใบนี้นะคะ Certificate นี้ พร้อมกับเอกสารที่เราเคยเตรียมไปในการวันฝึกอบรมทั้งหมดนะคะ ก็คือพาสปอร์ต นะคะรีการ์ดเตรียมบัตรนักเรียน เตรียมบัตร healthcare เตรียมบัตรธนาคารนะคะ แล้วเราก็เอาทั้งหมดนี้นะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะ พร้อมกับ Certificate เราก็เตรียมเอกสารทั้งหมดนี้ ไปที่ New South Wales Service พอไปถึง New South Wales Service ก็คือเหมือนกับถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือเหมือนเขตเหมือนแขวงอะไรที่เราไปต้องติดต่อราชการอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปนะคะ แล้วก็เราจะมาทำการสมัครรับค่ะบัตรแข็ง RSA เสร็จแล้วเขาก็จะมีข้อมูลมาให้เรากรอกแบบฟอร์มนะคะ แล้วทีนี้เสร็จเราก็เอาฟอร์มนั้นพร้อมกับ บัตรคิวนะคะ เราก็จะได้บัตรคิวมายื่นเอกสาร ไปติดต่อพอถึงคิวแล้วเราก็ไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่ค่ะ เขาก็จะให้เรา ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็โอเคเข้าระบบอะไรอย่างนี้ เข้าระบบเสร็จแล้วก็รอประมาณ 1 เดือนค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะมีจดหมายส่งมาที่บ้านตามที่อยู่ของเรานะคะ ก็จะเป็นจดหมายจากรัฐ New South Wales นะคะ ก็ เขาเสร็จแล้วทีนี้ในจดหมายนี้ก็จะมีอะไรให้เรา บ้างนะคะ เขาก็จะมีการ์ดค่ะแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะมีการ์ด มีจดหมายจาก New South Wales นะคะ Government แล้วก็มีการ์ดให้เรา ซึ่งการ์ดนี้นะคะ นี่ก็คือการ์ด ซึ่งในการ์ดนี้ก็จะมี license number ของเรา แล้วก็ expire date นะคะ แล้วก็ ชื่อเรา แล้วก็ class A แล้วก็มีรูปเรานะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งการ์ดนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็คือเราก็เอาไปสมัครงานค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยร้านค้าร้านอาหารหรือที่มีบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะคะ ก็จะต้องแบบว่าสมัครต้องการใบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องพกพาตลอดนะคะ ใบนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันค่ะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปใน ในมือถือของเราในระบบเขาจะลิงก์กันค่ะแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะ add card อะไรเข้าไปในนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัครงานหรือมีใครต้องการที่จะเห็นบัตรนี้ของเรา แล้วก็แค่เปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็มันก็จะมีรายละเอียดของบัตรมีรูปเราเห็นแล้วก็โชว์หรือว่าปริ้นส่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ใบ RSA เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้ที่มีการเสิร์ฟไวน์เสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลาย โดยเฉพาะร้านค้าร้านอาหารคลับบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็สำคัญนะ แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใครมาถึงปุ๊บก็ควรจะสอบใบนี้ไว้นะคะ คืออย่างน้อยมีติดตัวก็คืออุ่นใจในเรื่องของการหางานการทำงาน อย่างเราไปทำร้านอาหารเนี้ย เราก็ไม่ใช่แค่แบบ runner คอยเสิร์ฟอาหาร แต่ว่าพอเรามี RSA เราก็คือสามารถเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็จะกลายเป็น waitress เป็น waiter อะไรเงี้ย ว่าส่วนใหญ่ร้านอาหารนะคะ เขาก็จะมีบาร์แล้วก็มีร้านอาหาร แล้วส่วนใหญ่ทุกคนก็จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมกับทานอาหารกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะดื่มไวน์ดื่มค็อกเทลม็อกเทลพร้อมกับอาหารอะไรเงี้ยค่ะ วัฒนธรรมของที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแทบจะทุกร้านอาหาร ก็จะต้องมี service พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าใครแบบ advance ขึ้นไปอีก ก็คือเป็น sommelier ที่จะคอยแนะนำบริการลูกค้าที่มาทานร้านอาหาร เขาก็จะแบบบางทีเขาตั้งใจมาดื่มไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดื่มไวน์โดยเฉพาะก็จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้นะคะ ดังนั้นที่สำคัญก็คือเราต้องมีใบ RSA นะคะหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย